พบกับรายการที่ฉีกกฎของโทรทัศน์ให้น้องหมา น้องหมา น้องหมา ก็ดูได้ ในรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ทุกวันเสาร์8 นาฬิกา เห่าซ้ำอีกครั้ง วันเสาร์8 นาฬิกา
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด
สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ มีแอมคนสวยมากหนูนิ่งก็สวยมากกว่า และรายการ The Animal Lulla ค่ะ คนได้พักสัตว์ได้เที่ยว รายการที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะ ไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณนั่นเอง ซึ่งเห็นบรรยากาศแบบนี้คุ้นๆใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ เรายังคงอยู่กันที่งาน Thailand International Dog Show 2015 ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ มีแอมเนี่ยเป็นคน present ที่นี่ใช่ไหมคะว่ามีอะไรมีโปรโมชั่นอะไรแล้วก็มีบูธอะไรกิจกรรมอะไรบ้าง แต่ เรายังขาดหนูนิ่งๆนะคะ ในการเดินเที่ยวที่นี่ ขาดอันนี้ไม่ได้ ซึ่งเบรกนี้นะคะ จะเป็นเบรกที่เราจะพาหนูนิ่งๆหลั่นล้าในงาน แต่วิธีการที่มีแอม นะคะจะพาหนูนิ่งๆเที่ยวทั่วงานเนี่ยไม่ได้ easy easy แบบโอเคลากกันเหมือนทุกครั้งที่เห็นไม่เอาค่ะเราจะรู้สึกมันง่ายไปมีอยากสบายมากขึ้นโดย รถเข็น ไม่ใช่เข็นหมาเข็นของ แต่เราจะเอามาเข็นหมาเข็นนิ่งๆในวันนี้พร้อมไหมลูกสาว พร้อมไป ไม่ต้องกลัวลูกเราไม่ตกนั่งลงนั่งลงใช่ใช่นั่งลง ไป เราไปเดินเล่นน่ะตัวเองไปกับเราหรือเปล่า นิ่งๆขึ้นมา เห็นเพื่อนไหมแน่นอนค่ะการที่ผู้ปกครองนะคะพาลูกๆสี่ขาอย่างนี้นะคะมางานแฟร์แบบนี้คือต้องการให้ลูกนะคะเข้าสังคมพามาเจอเพื่อนๆมากมายหลากหลายสายพันธุ์นะคะเป็นเรื่องที่ดีมากทำให้นอกจากน้องหมานะคะจะรู้สึกหลั่นล้าแล้วให้ตื่นเต้นเจอเพื่อนๆมากมายแล้วใช่ไหมยังทำให้เขารู้จักเข้าสังคมได้ด้วย ตอนนี้มีอยู่กับแก๊งหมูอย่าเรียกว่าหมาเลยดูสิ อวบอันล่ำแน่นจริงๆเลยลูกเอ้ยตายละคุณพ่อแนะนำลูกนิดนึงค่ะ
ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ปักนะครับชื่อเต้าหู้นะฮะอายุขวบกว่าแล้วนะฮะ
ค่ะ จ้ะ อ่าฮะ
ตัวนี้เป็นน้องนะฮะเป็น English Bulldog ชื่อเต้าหวย
คุณพ่อคะนิสัยของสองตัวนี้เป็นยังไงเอ่ย
บูลด็อกเนี่ยเขาเป็นหมาที่หน้าตาอาจจะดูดุสักนิดนึงนะฮะแต่จริงๆเขาเป็นหมาที่ใจดีมากๆนะฮะ
ดู อ่าฮะ
แล้วก็ขี้อ้อนรักเด็กปักเนี่ยสำหรับเต้าหวยเนี่ยเขาจะรักป๊ามากรักพ่อมาก
อืมค่ะ
นะอย่างจริงๆแล้วเดินงานอย่างเงี้ยผมสามารถปล่อยสายจูงแล้วเขาไม่หลงไปไหนเพราะเขาจะเดินตามตลอดเวลา
อ๋อน่ารักมากแต่อันนี้ไม่ได้ฝึกใช่ไหมคะเป็นโดยธรรมชาติ
ฮะ ไม่ได้ฝึกครับ ใช่ครับเป็นเองครับเป็นเองแล้วก็คือจะเลี้ยงเหมือนลูกคือกินนอนด้วยกัน
อ๋อค่ะค่ะ อยากทราบเลยค่ะว่าเสน่ห์ของสายพันธุ์ปักเนี่ยคืออะไรคะคุณแม่
ขี้อ้อน แล้วก็ เรียกว่ากินเก่ง แล้วก็ตดเหม็น เวลาอยู่ในรถเนี่ยจะประจำ
ปกติคุณแม่พาเขาไปเที่ยวไหนบ้างคะ
ไปทุกที่ที่ไปอะค่ะ เพราะว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยู่บ้านเราก็เบื่อ เราก็อยากออกไปเที่ยวไปเจอคนไปเปลี่ยนที่ใหม่
อืม
ๆ บ้างเขาก็คงเหมือนเรา
อืม อืม
ค่ะเขาก็ได้เจอเพื่อนเจออะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาจะมีความสุข
เอ
ค่ะ
เห็นไหมเหตุผลน่ารักน่ารัก ที่นี่อายเว้ย คนมองมันเต็มเลย ปิดตาหนูก่อน ไม่ใช่สิต้องปิดตามี อะไร จะเอาอะไร เดินก็ไม่ต้องเดิน รถก็มีให้นั่ง จะเอาอะไรคะ แล้วตอนนี้นะคะเมียมก็อยู่กับอาจารย์สาธิตนะคะ แต่ว่ายังงงอยู่ค่ะว่าบูธที่อยู่เนี่ย เป็นบูธอะไร เพราะว่ามีถึง 6 แบรนด์ ต้องให้อาจารย์แนะนำนิดนึงค่ะ
โอเค บูธนี้เราเรียกเขาว่า Vet City
ค่ะ
Vet City เป็นการรวมตัวของสัตวแพทย์รุ่นใหม่นะครับ ที่พยายามตั้งใจจะสร้างโรงพยาบาลสัตว์ใน pattern ของโรงพยาบาลคน หัวใจสำคัญคือ เราพยายามรวบรวมโรงพยาบาลสัตว์ที่รักน้องหมาจริง ๆ ในกลุ่มของ Vet City เราพยายามบอกว่าคุณหมอท่านใดเชี่ยวชาญเรื่องไหน
ค่ะ
นะครับ แล้วเราก็ถ่ายโอนเคสเข้าหากันเพื่อให้น้องหมาได้รับการดูแลจากคุณหมอที่เชี่ยวชาญ หรือว่าแม่นยำในโรคนั้นๆจริง ๆ แล้วปรึกษาหารือซึ่งกันและกันเพื่อการดูแลชีวิตสัตว์ป่วยที่ดีที่สุด อันเนี้ยผมใช้ศัพท์ บ้านๆว่าเราเป็นกระบวนการหมอรุมหมา
โอเค หลายหัวดีกว่าหัวเดียวไง
ถูกต้องถูกต้อง
หากใครที่สนใจค่ะ แต่ไม่ได้มางานนี้ ไม่ได้มางาน
ครับ
Thailand International Dog Show สามารถติดต่อกลุ่มนี้กลุ่มดีๆแบบนี้ได้จากช่องทางไหนคะ
โอเคไปหาคำว่าแฟนเพจนะครับคำว่าสำนักการตลาดและการบริหารกลางเพื่อธุรกิจสถานพยาบาล
ค่ะ
ในแฟนเพจนั้นเนี่ยสามารถ contact ถามเข้าไปได้เสมอว่าสนใจคุณหมอที่มี ประสบการณ์ด้านโรคไหน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เราจะมีทีมแอดมินที่คอยตอบให้ว่าไปโรงพยาบาลนี้ดีไหมโรงพยาบาลนั้นดีไหม
อ๋อ เราจะมีผู้สนใจเฉพาะด้านประจำอยู่
ใช่ครับ
ช่วงคัมภีร์สี่ขา น้องหมาสายพันธุ์ใหญ่จงระวัง กับปัญหาในระบบทางเดินอาหาร สำหรับสาเหตุนั่นก็คือ การที่สุนัขทานอาหารครั้งละมากๆในเวลาที่รวดเร็วและหลังจากกินเสร็จก็ปล่อยวิ่งเล่นหรือกิ้งตัวไปมา เพราะสาเหตุนี้อาจจะทำให้กระเพาะอาหารที่กำลังขยายใหญ่อยู่นั้นเกิดการแกว่งตัวไปมาจนบิดหมุนได้ซึ่งเราจะสามารถสังเกตอาการได้คือน้องหมาทำท่าจะอาเจียนแต่ไม่มีอะไรออกมาน้ำลายไหลมากโกงตัวท้องกลางขยายใหญ่แบบเฉียบพลันหอบหายใจลำบากเหงือกและลิ้นสีม่วงนอนร้องครวญครางเพราะเนื่องจากความเจ็บปวดสุดท้ายน้องหมาจะเสียชีวิตภายใน 1-3 ชั่วโมงสำหรับการช่วยเหลือเบื้องต้นผู้ปกครองควรรีบป้อนยาลดแก๊สในกระเพาะอาหารและให้รีบนำส่งโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัดช่วยชีวิตต่อไป พบกับรายการที่ฉีกกฎของโทรทัศน์ให้น้องหมา น้องหมา น้องหมา ก็ดูได้ ในรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ทุกวันเสาร์8 นาฬิกาเห่าซ้ำอีกครั้ง วันเสาร์8 นาฬิกา สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดยบริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด อีกหนึ่งที่พักของคนรักสุนัข ตรีชวารีสอร์ท
นิ่งๆเรามาดูเสื้อผ้ากัน แล้วมีช็อปเสื้อให้หนู
หล่อจังเลยอ่ะ มีมาแล้ว ยืนนิ่งๆนิ่งๆดูรายการทุกเช้าเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่คิดว่าจะมาเจอที่นี่
ตอนนี้เราอยู่กันหน้าร้านแบบ เสื้อผ้า แต่มีก็แวะผิดนิดนึง เสื้อผ้าก็จริง แต่ว่าเป็นเสื้อผ้าน้องหมาขนาดเท่านี้เอง ซึ่งลูกสาวใส่ไม่ได้นะคะ อันนี้สวมหัวดูไหมไม่เอาไม่เอาดูไม่ชอบเลยอะโอเคโอเคหนูไม่ happy มีไม่บังคับ เฮ้ยนี่แต่มันถูกมากเลยนะให้ตัว200นะ ให้เหรอ วายขอบคุณค่ะ ได้อีกแล้วจริงเลยอ่ะนิ่งๆพี่ก็ให้น้องอ่ะเอาเปล่า เองจริง คาบไว้จะได้ไม่เบื่อในระหว่างแบบดูวิว อันนั้นเอาเปล่าอ่ะ ปิ๊บปิ๊บด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ไม่อีกแล้วอ่ะน่ารักจังเลยนี่ร้านอะไรอ่ะ Little Days เราต้องให้นะคะ เราต้องโปรโมทให้ว่าร้าน Little Days นะคะ นอกจากจะมีของเล่นน้องหมาแบบนี้ กระดูกแบบนี้แล้วก็นะคะ ก็จะเป็นที่นอนชุดเล็กๆนะคะ ซึ่งนิ่งๆใส่ไม่ได้ แต่ว่าสำหรับน้องหมาตัวเล็กนะคะ สามารถนะคะมาซื้อได้ มาต่อ จะไปร้านไหนดีนะ เอาไหมเอาไหม หนูยังไม่เคยหม่ำยี่ห้อนี้เลยเอาเปล่า เอาเปล่า เอารสไหนจิ้มเอาอะไร วายพี่เอาให้หนูด้วยอ่ะทำไงก่อนทำไงก่อนเอาไหม ต้องมีมารยาทรู้ไหมลูก เฮ้ยนี่บูธนี้อาหารเขาดีมากเลยนะลูก Taste of the Wild นะคะเป็นอาหารเกรด super premium นั่นเองแม้เราไม่คิดค่าโฆษณาเราฟรี แต่อนาคตอย่าลืมนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบูธ Hill Science Diet นั่นเองนะคะเป็นอาหารของแมวและสุนัขค่ะเขามีเรื่องราวดีๆจะมาบอกทุกคนเกี่ยวกับ brand ambassador นะคะใครอยากเป็นใครอยากได้นะคะพี่นุ่มค่ะขอกติกาค่ะ
ค่ะปีนี้นะคะก็จะเป็นปีพิเศษของฮิลค่ะ ก็คือจะมีการประกวด brand ambassador ของฮิลนะคะปกติเนี่ยเราจะประกวดทุกๆ 2 ปีครั้งหนึ่งนะคะ ปีนี้เนี่ยก็ครบรอบ 2 ปี
ค่ะ
เราก็จะมีการรับสมัครกันขึ้นไปเข้ามานะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าลูกของคุณทานอาหาร
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแมวหรือหมาก็ได้นะคะ ก็คือมาสมัครได้เลยกินอาหารของฮิลก็สมัครได้เลยค่ะแล้วก็หลังจากที่ได้นะคะ
อ๋อ
เราก็จะสมัครคัดเลือกมาจนเหลือ 6 ครอบครัวแล้ว พอได้เนี่ย 6ครอบครัวเนี้ก็จะได้ทานอาหารฟรี 1 ปี แล้วก็จะมาโลดแล่นอยู่ตามบูธของเรานี่เองค่ะ แล้วก็วิธีการสมัครก็คือคุณสามารถที่จะเข้าไปที่Facebook ก็ได้นะคะ Facebook ก็คือค้นหาคำว่า Pet Nutrition Center ค่ะ
พี่โอโมคะ น้องก็น่าสนใจมากใช่ไหมล่ะจริงๆลูกมีหน้าตาดีมากนะลูก ยังโสดมากยังไม่เคยมีแฟนจริงๆใช่พิสูจน์เลยจ้ะพอพูดจบประโยค ตัวเองหน้าตาดีอะแต่ตัวเองขอแล้วหรือยังเนี่ย มันโอ้ ยกขาเลย อันนี้คือบ้านของน้องเหมียวนะคะนอกจากน้องเหมียวจะหน้าตาดีแล้วนะคะคุณแม่ยังสรรหาชุดไทย
ก็คือเราอยากให้เขาเป็น fashionista เราก็เลยให้เขาเนี่ยได้ลองใส่เสื้อผ้า แล้วเขาก็ชอบใส่เสื้อผ้า เขาก็จะมี character เข้ากับเสื้อผ้านั้นๆ ทุกเทศกาลนะคะ มีอยู่รวมๆ500 กว่าชุดอะค่ะ
สัตว์ในโลกนี้มากมายมากมายมากๆทำไมคุณแม่ถึงเลือกเลี้ยงน้องเหมียวเสน่ห์ของเขาคืออะไร
เสน่ห์ของเขาคือเขาเป็นตัวของตัวเอง และเขาก็จะไม่ต้องแคร์เรา เราอะเป็นต้อง
ต้องแคร์เขา
ไปแคร์เขาต้องเป็นทาสเขาไปง้อเขานั่นแหละค่ะคือสิ่งที่อยากค้นหาเราก็เลยอยากลองเลี้ยงแมว
พาเขาไปเที่ยวไหนบ้างนอกจากงานแฟร์แบบนี้แล้ว
ล่าสุดเพิ่งไปหัวหินมาค่ะทุกที่ที่เราไปเราจะเอาเขาไปด้วย ถ้าเกิดโรงแรมไหนไม่ให้เข้า เราก็จะต้องโทรไปเจรจาต่อรอง ให้แบบขอให้ลูกเราได้เข้ายอมจ่ายมากขึ้นก็ได้ เพราะว่าเรามีความรู้สึกไม่อยากให้เขาต้องโดดเดี่ยวอยู่ที่บ้าน
ตัวนี้นะคะชื่อว่ามารุนะคะ สายพันธุ์ต้นกำเนิดเขาจริงๆเนี่ยเชแปนนิสัยเขานะคุณผู้ปกครองบอกว่าขี้อ้อนมาก ใครอยากเลี้ยงนะคะเมแอมอยากให้ทุกคนศึกษาก่อน ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็ตาม ต้องศึกษานิสัยใจคอเขาก่อนว่าเข้ากับเราได้ไหมและเราเลี้ยงเขาไหวหรือเปล่า
ช่วง Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบ
ช่วง Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบสำหรับช่วงนี้ค่ะมีแอมอยากมาแนะนำโฉมใหม่ และความไฉไลของ Delicio ที่ยังคงถูกปากน้องหมาเช่นเคย แต่ถ้าบางคนยังสงสัยว่าทำไม Delicio ถึงเป็นขนมอบที่ถูกปากน้องหมา วันนี้ค่ะมีแอมมีคำตอบมาให้
เดซิโอเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราตั้งใจทำขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราคุณ concept ว่าเป็น Dog Cook Dog Serve Dog Eat นะครับ เพื่อสุนัขทุกสายพันธุ์นะครับ มีประโยชน์จากเนื้อปลาแซลมอน และวิตามินต่างๆ ที่เราเสริมเข้าไป เนื้อปลาแซลมอนเนี่ยเราเป็นเนื้อปลาแท้ๆ เนื้อสัมผัสเนี่ยมีความนุ่ม แล้วก็มีความหอมนะครับจากกลิ่นรสชาติที่เราเสริมเข้าไป เสริมด้วย DHA 4 วิตามินและเกลือแร่ 15 ชนิด ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์สำหรับสุนัข แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบสำหรับสุนัขด้วย ส่วนผสมและวัตถุดิบหลักของเดซิโอก็เป็นเนื้อปลาแซลมอนนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมเสริมของแต่ละสูตร มีผัก มีรสนมนะครับ มีรสตับ แล้วก็รสบาร์บีคิวเดลิซิโอพลัสปัจจุบันมี 2 รสชาตินะครับ มีไก่และแครอทและกุ้งและผักคะน้าครับ ปัจจุบันเรามีการปรับปรุง packaging ใหม่เพื่อให้มีความสดใสและมีความชัดเจนในแง่ของผลิตภัณฑ์มากขึ้นนะครับ ดังนั้นสำหรับผู้ที่ รักสุนัขนะครับ ก็ผมเชื่อว่าเดซิโอจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ทำให้สุนัขของท่านชื่นชอบ
ทำไงอยากกินทำไง
เห็นไหมล่ะคะว่ามันดี ดี ผลิตภัณฑ์ที่คัดสรรมาเพื่อน้องหมาแบบนี้ ต้องมีให้ลูกๆสี่ขาแล้วนะ
พบกับรายการที่ฉีกกฎของโทรทัศน์ให้น้องหมา น้องหมา น้องหมา ก็ดูได้ ในรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ทุกวันเสาร์8 นาฬิกาเห่าซ้ำอีกครั้ง วันเสาร์8 นาฬิกา สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด
นิ่งๆเก็บหางเก็บหาง เก็บขึ้นไปสิเก็บ เก็บ ก็บอกว่าให้เก็บมีรักษาหนูได้แต่ตัวหางหนูต้องดูแลเองคนอื่นเหยียบว่าเขาไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราดูแลเองไม่ดีเพราะฉะนั้นเก็บหนีบไว้ด้วยหนีบหางไว้ ไปมีอะไรอีกนะ ตอนนี้นะคะมีแอมอยู่กับบิ๊กเหมียว ตัวใหญ่มากนะคะคุณพี่คะน้องเหมียวสองตัวที่เลี้ยงเนี่ยค่ะชื่ออะไรเอ่ย
น้องชายชื่อปิ๊ดปี
ปิ๊ดปี
พี่ชายชื่อตึ๊ดตือเขาเป็นฝาแฝดกัน
ดำปิ๊ดปี กับมืดตื้อตือ
ใช่
คือชื่อเต็มเขา ส่วนชื่อแฝงคือปิ๊ดปีกับตื้อตือทำไมถึงเลี้ยงเขาเสน่ห์ของเขาคืออะไร
เป็นคนที่ไม่มีลูกก็เลยเลี้ยงแมวเป็นลูก
ปกติพามาเที่ยวบ่อยไหมคะ
มีงานก็พาเขามาเดินเล่นก็ชอบ พี่ชายก็ชอบเดินมาก
หรอ นอกจากพามางานแบบนี้แล้วอะค่ะคุณพี่พาไปเที่ยวงานอื่นบ้างไหมคะแบบไปต่างจังหวัด
ครับ ไปประกวด อันนี้ประกวดที่งานสัตว์เลี้ยงที่ สัมพันธ์ได้ที่หนึ่ง
ว้าวเหรอคะ
ส่วนพี่ชายไปประกวด
ตื้อตือตื้อตือ
บิ๊ กตุ๊ตือเนี่ยประกวด Biggest Cat ที่ลิบลี่พัทยาได้ที่หนึ่ง
เออ สมควรได้ไหม Biggest Cat ไง ว้าว เธอสวย เธอมีไรขนที่สวยงามด้านหลัง สีขนเธอเป็นเงามัน สีผมฉันแห้งกระด้าง แต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้เธอเพราะฉันรู้สึกว่าหน้าตาฉันดีกว่า บ๊ายบาย ยินดีที่ได้รู้จักนะซูมิจู ว้าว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 นี่เป็นหนึ่งในน้องหมานะคะ ที่มาประกวดในงาน Thailand International Dog Show โอ้โหหล่อมาก ดูสิ หน้าตาจะดีไปไหนอ่ะ หน้าตาดีมาก นี่คือไม่ได้รังเกียจที่ไม่จับเขานะคะ เดี๋ยวเขาจะกำลังจะประกวดนะคะ แล้วเขาแบบทุกอย่างมันพร้อมแล้วมีเดี๋ยวได้เพิ่งได้สัมผัส คือแบบดีอ่ะ หล่ออ่ะ
ทิ้งท้ายกันด้วยข้อมูลดีๆก่อนจบรายการ ฝากถึงผู้ปกครองน้องหมาที่ชอบพาลูกๆเที่ยวงานแบบนี้ ข้อควรระวังให้มากๆ นั่นก็คือ 1. ไม่ควรปล่อยให้ลูกปราศจากสายจูงเด็ดขาด 2. ไม่ควรให้สุนัขทานอาหารจากบุคคลอื่น สุดท้าย รักษาความสะอาดให้กับสถานที่เพื่ออนาคตของคนรักสัตว์และการท่องเที่ยวค่ะ ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เดลิซิโอ Dog Cook Dog Serve and Dog Eat และผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมส่งเสียงเห่านะคะ รายการ The Animal Lulla ชวนให้คุณมาร่วมแสดงความคิดเห็น พูดคุย หรือแนะนำเกี่ยวกับรายการอีกหนึ่งช่องทาง ผ่านแอปพลิเคชัน LINE เพียงเพิ่มเพื่อน แอดนิ่งๆ เท่านี้ คุณก็จะสามารถ say hello หรือรับข้อมูลข่าวสารดีๆ จากทางรายการได้แล้วค่ะ
มากับแอมนะมากับแอมมากับแอม ขอบคุณนะคะที่มาส่ง ตอนนี้เรามีบอดี้การ์ดไปโดยปริยายค่ะ
ยังไงฮึบ ฮึบ นิ่งนิ่ง จริงๆที่นี่ค่ะเขาต้อนรับน้องหมาพันธุ์เล็ก แต่ว่าพันธุ์ใหญ่อย่าเพิ่งเสียใจค่ะ เพราะว่าแอมแอบคุยกับเจ้าของนิดนึงนะคะ เจ้าของเขาใจดีและน่ารักมากค่ะ ถ้าพันธุ์ใหญ่อยากมา คุณรับประกันได้ว่าคุณดูแลลูกของคุณดีแน่นอน เป็นเคส by เคสค่ะ โทรมาที่นี่